อืม
เอานะ
ค่ะ อร่อยปะคะ
อืม
อร่อยเหรอคะ
อืม
อือคือ
อร่อย ตอนนี้อยู่ไหนละ
ตอนนี้ใกล้จะถึงร้านแล้วค่ะ เหนื่อยมากขึ้นบันไดแบบ
เขาเรียกกายบริหารก่อนที่จะต้องย่อย
เออ หิวก็หิว
สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ladapar สตอรี่เช่นเคยนะคะ วันนี้นะอ้อมมาพร้อมกับน้องสาวที่น่ารักคนหนึ่งนะคะ น้องชื่อน้องอ้อมนะคะฉายาเจ้าหญิงหมูหวานนะคะ วันนี้เราสองคนจะพาทุกๆคนไปมินิมาร์ทกันค่ะ แต่ว่ามินิมาร์ทอันเนี้ยไม่เหมือนมินิมาร์ททั่วไปนะคะ เพราะว่าเป็นมินิมาร์ทที่รวบรวมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเอาไว้หลากหลายประเทศ แล้วก็เขาว่ากันว่าเยอะที่สุดเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคนเพราะว่าอ้อก็ไม่เคยมาเลยนะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปพร้อมๆกันนี่แหละค่ะอ๋อลืมบอกไปว่าร้านเนี่ยเขาตั้งอยู่ที่ยูเนียนมอลล์ตรงลาดพร้าวนะคะ อยู่ชั้นล่างสุดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ก็มาถึงแล้วนะคะทุกคนดูสิข้างในอ่ะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากมายก่ายกองมากๆนะคะ แล้วก็จะมีที่ให้นั่งทานนะคะ จะนั่งทานส่วนด้านนอกเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านมา หรือว่าจะนั่งทานตรงเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ยังมีเครื่องดื่มนะคะ นู่นตรงนี้เป็นมุมถ่ายรูปนะคะ ที่ใครมาก็ต้องถ่ายนะคะ แต่ตรงนี้หยิบกินไม่ได้นะคะทุกคนถ้าจะกินต้องไปหยิบที่ชั้นนะคะ นี่เป็นแค่ mock up เฉยๆนะคะ
ไทยค่ะ
อันนี้ประเทศไทยค่ะ
อันนี้ประเทศไทยนะคะ
อันนี้ไหนเราเคยกินบ้าง
ก็
อันนี้เราเคยกินไข่เค็ม
อันนี้ก็จะเป็นแบบแห้งค่ะ แบบแห้งยังไม่เคยกิน
อันนี้เป็นเป็นเบคอนนะลองไหม
กินเบคอนเนาะ
อันนี้ก็เป็นท็อปปิ้ง กรุณาสวมถุงมือนะคะ ท็อปปิ้งเขาก็จะมีโอ้เยอะแยะ นารูโตะเต้าหู้ปลา
จะมีพวกชาด้วยค่ะพี่อ้อ
เหรอ เออเดี๋ยวซื้อชาไปด้วย
จะมีพวกชาด้วย
อ๋อ นี่มีอันนี้ด้วยนะ มีเห็ด
มีโยเกิร์ต
มีเห็ดแชมปิญองด้วยนะทุกคน นี่เห็ดแชมปิญองกรุณาสวมถุงมือ แล้วก็ อุ๊ย ทุกคน มีปลากระป๋องด้วยจ้า นี่ก็เป็นท็อปปิ้ง อันนี้เป็นอะไรผัก อ๋อ กระเทียม เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องมาซื้อสาหร่ายนะอ้วน
มีสาหร่าย ใช่ค่ะมีสาหร่าย
มาค่ะ ก็พาทุกคนชมรอบๆมินิมาร์ทนะคะ นี่เขาก็จะมีตู้นะคะ ขายเครื่องดื่มนะ ก็มีนมกล้วย มี ผลิตภัณฑ์น้ำดื่มจากเกาหลีนะคะ แล้วก็ญี่ปุ่นนะ แล้วก็ต่างๆทุกคน แล้วก็นี่พาเดินชมนะคะ ก็จะมีหลากหลายประเทศเขาก็จะมีธงปักอยู่นะคะ ว่าเป็นของประเทศอะไรนะคะ อ้อก็เลือกเลือกหยิบหยิบนะคะ ละลานตามากๆเลยทุกคน
อันนี้
เฮ้ย แต่อันนี้มันน่าจะเข้มข้นกว่าป่ะวะอันนี้มันเพิ่มเผ็ดเว้ยอ้วน เอาไปลองไหม
แบบเผ็ดเหรอ
อืม
ถ้าลองแบบเผ็ดไปก็ได้ค่ะอันหนึ่ง
อันหนึ่งอ่ะ อันนี้ราคาสี่สิบบาท
อันนี้ราคาสี่สิบบาท
ว่าอันนี้มันเหมือน อ๋อ นี่เป็นผัก
มันจะเป็น
โอ้ยอันนี้ต้องเป็นเผ็ดมากแน่นอนอ่ะ
มันเป็นรสหม่าล่านะพี่อ้อ
โอ้ หมาล่าลองปะล่ะ
ใช่ คือหลายยี่ห้อมาก อันนี้อันนี้มันจะแบบน่ารักน่ารักอ่ะแต่น่าจะเผ็ดอยู่แต่น่าจะเป็นแบบแห้งอะค่ะอันเนี้ยค่ะ
ก็เราสองคนนะคะ ก็ละลานตามากเดินเลือกเดินหยิบกันไปใส่ตะกร้านะคะ รู้ตัวอีกทีหนุนเต็มตะกร้าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปชำระเงินนะคะ แล้วก็ลองเลือกมาทานที่นี่ดูนะคะ เพราะว่าเขามีให้นั่งทานด้วยนะคะตอนที่คิดเงินนะคะ น้องแคชเชียร์ก็จะถามเรานะคะ ว่าเราจะซื้อกลับบ้านหรือว่าทานที่นี่นะคะ ของอ้อเนี่ยกลับบ้านบางส่วนทานที่นี่บางส่วนนะคะ ก็แจ้งน้องเขาไปนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยพอน้องเขาคิดเงินเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีอุปกรณ์การรับประทานให้เรานะคะ ก็จะมีถ้วยนะ มี มีถ้วยนะคะ แล้วก็มีช้อนส้อมมีอะไรอย่างนี้นะคะ ให้เราแต่ว่าพวกนี้นะคะก็คิดเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะทุกคนและสำหรับใครที่นั่งทานที่นี่นะคะ เขาก็จะมีโต๊ะให้เตรียมอาหารนะคะ ก็คือเราก็เตรียมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ใส่เนี่ยค่ะ ภาชนะที่เขาเตรียมไว้ให้เรานะคะหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาที่ตู้กดน้ำร้อนนะคะ ที่ภาชนะจะมีบาร์โค้ดอยู่ เราก็เอาบาร์โค้ดเนี่ยค่ะ แหย่ไปที่ตรงที่สแกนบาร์โค้ดนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำร้อนไหลออกมานะทุกคนต้องระวังอย่างหนึ่งนะคะ ว่าใครที่จะกินแห้งนะคะ อย่าเพิ่งใส่ซอสแบบที่อ้อใส่ไปอ้อพลาดอยู่อันหนึ่งนะ อ้อจะกินแห้งใช่ไหมทุกคน แล้วอ้อดันใส่ซอสไปก่อนนะคะ ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าต้องกินแบบน้ำไปโดยปริยายนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากินแห้งเนี่ย เรามาใส่น้ำเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็มาเทน้ำออกแล้วค่อยใส่น้ำจิ้มทีหลัง แต่อ้อดันพลาดไปไปใส่ซอสซะก่อน หรือว่าน้ำจิ้มก่อนนะคะ ก็เลยต้องกินเป็นแบบน้ำไปโดยปริยายเลยค่ะ
อันนี้แห้งชัวร์ อืม ทำผิดจริงๆมันต้องเป็นแห้งเว้ยแล้วดันไปใส่น้ำจริงๆต้องแบบอย่าเพิ่งใส่เครื่องปรุงแล้วก็ไปเทน้ำออกนะคะอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามีอันนี้นี่
เริ่ม หลอดมาแล้ว
อืมเดี๋ยวพี่ต้องไปเทน้ำก่อน
อ๋ออันนี้ต้องเทน้ำ
ใช่เพราะว่าอันนี้เราใส่
กลัวจะกินอันนั้นใช่ไหม
นี้เข้าไป
ถ้าใครกินเป็นแบบถ้วยนะคะ เขาก็จะมีเป็นที่ให้เทน้ำอยู่ตรงบริเวณที่เตรียมอาหารให้เรานะคะ นี่นะคะแบบคัพเนี่ยเขาก็จะมีเนี่ยค่ะ
คือเวลาเทน้ำเราต้องกดปุ่มนี้ตอนนี้เราต้องใส่อันนี้ก่อน
รูไว้ให้เราเทน้ำออกนะคะ
ดูสิคะค่ะใส่ลงไปค่ะ
เดี๋ยวต้องรอแห้งแน่
ลองดู
โอ้น่ากิน
อืม
เอานะ
ค่ะ อร่อยวะคะ
อืม
อร่อยเหรอคะ
อืม
อือคือ
อร่อย
อ๋อนึกว่าอือคือยังไม่พอ
ไม่
<laughs> มันเป็นประมาณไหน
มันหอมอะอ้วน
มันหอม
หอมหอมหวานหวานมันหอมซอสอะเนี่ย
อ๋อ
น่ากิน
ซอสมันอร่อยใช่ไหม
อืม
กินใช่ไหม
เรียกว่ากินอร่อย
อันนี้อร่อย
อืม อ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบกิมจิอะค่ะ กิมจิ
อืมอืม
เดี๋ยวขออนุญาต รสชาติมันก็จะประมาณกิมจิ
อืมก็มันเป็นกิมจิอีป่ะ
แต่ มันไม่ไม่มัน ในความคิดนะคะมันยังเหมือนไม่กลมกล่อมอะค่ะ
ไม่เข้มข้น
อืม ยังไม่เข้มข้นแต่ปลาหมึกอร่อยมากเลย
จริงเหรอ
อืม
ไหนชิมเส้นสิ
ขออนุญาตชิมเส้นนิดนึงนะคะ อืม ปกติก็
ยกขึ้นมาค่ะยกขึ้นมา
ตอนนี้โอ้โหเส้นอืม
อืมอืม ซูดแบบเกาหลีด้วยซูด ยังไงซูดแบบเกาหลีซูดซูด
อืม เส้นมันแบบ เส้นมันยังไม่สุกหรือเปล่าคะเนี่ย
<laughs> ทำไมเส้นมันเป็นไงไหนชิมดิ
มันมันประมาณว่า
เส้นมันกรุบกรุบเหรอ
อืม เบคอนอร่อยมากนะคะ
<laughs> เหรอ อืม แหมอื
อืม
ม
ซุปแบบเกาหลีค่ะ
อืมไปขออนุญาตไปกินก่อนเร็วพูดบอกเขา
พูด ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะอายผู้ชายข้าง
<laughs>
ๆอันนี้ ก็ ทำไมไม่พูดเลยคะพี่อ้อ
อืม พูดทำไม อืมอร่อยนะ
เวลากินอยู่ จะไม่พูด
อืม อร่อยอร่อย
เราจะไม่พูด
มันหอมหวานแล้วมันก็
คลิปออกไป
ซอสมันเข้มข้น
ไม่รู้จะมีคนสับตะไคร้หรือเปล่าเพราะมัวแต่กินอยู่ คือจริงๆอ่ะเอาตรงๆนะคือมันสายมาม่ามันไม่ใช่สายน้องไง
อืม
น้องอะมันจะเป็นสายบุ๊บอะ บุฟเฟ่ต์พวกพี่ก้อนปิ้งย่างอะไรแบบเนี้ย อืม ก็ ผู้อุปการะคุณต่างๆก็เข้าได้นะคะ
อืม
หมูกระทะร้านหมูกระทะร้านปิ้งย่างร้านอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม อ้อมยินดีไปรีวิวให้
อืม ไม่เจ๊งก็เฮงค่ะ
<laughs> โอเค กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็ขอจบคลิปตอนนี้เพียงเท่านี้แล้วกันเนอะ ยังไงก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกด subscribe นะคะ กดให้กันด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กัน เอาอ้อมขอกำลังใจให้ท่านผู้ชมหน่อย
ขอกำลังใจให้ด้วยนะคะร้านอาหารก็เข้ามาได้ค่ะพร้อมจะรีวิวค่ะยิ่งปิ้งย่างยิ่งชอบเลยอะค่ะเข้ามาค่ะ
<laughs> อ่ะ แค่นี้แหละ
บาย